นะครับตอนนี้เชฟกระทะเหล็กได้นำข้าวคั่วที่ผ่านการคั่วล้างครกยังไม่เอี่ยม ฮะจะนำลงสู่ ครก เรียบร้อยไปแล้ว เขาทำการบดขยี้มันต้องขยี้โอ้แม่สาวน้อย อันนี้
อ๋อเดี๋ยวอันนี้
ล้างสากก่อนล้างสาก
เป็นเมนูเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวไปนั่งชิมดีกว่า
นี
เอาไปให้
่
ถ้าเกิดเมนูนี้ใครดูมันจะไม่อร่อยไง
เขาเรียกว่าเมนูสะไพรส์
เซอร์ไพรส์
อันนี้เขาไม่ใช่การตำเขาใช้การบด ขยี้เพราะว่าเขาเหมือนเครื่องนม
เออคิดถึงเมียเลย
จะใช้
ไปหาเมียมานะ
จะใช้หลักการเดียวกันโอ้โหนี่ถ้าใครอยู่ใกล้ๆจะได้กลิ่นหอมของ ข้าวคั่ว
ไอ้เหี้ย
กินคล้ายๆเหมือนข้าวตอกตัดอ่ะ กินคล้ายๆกัน โอ้โห พอแล้วครับ โคกไม่แตกครับกระเบื้องจะแตก
อ่ะทีนี้รอชิมเลยอันนี้เป็นเมนูเซอร์ไพรส์ไง
เอาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะ
เดี๋ยวเอาของมา
โอ้โหสุดยอดจริงๆลาบหมูครับลาบหมูไปรอชมรอชิมกันแล้วกันนะจ๊ะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ